สวัสดีครับครูชูนะครับ สอนวิชาศิลปะป สี่ นะครับ ก็ ขอถอดแมสนะครับ เพราะว่าพูดไม่ค่อยถนัดนะครับ เนื่องจากว่ามีนักเรียนนะครับ ที่เรียนออนไลน์ของครูชูเนี่ยนะครับ อยากให้ครูชูสาธิต วิธีการระบายสีผ้าปาเต๊ะให้ดูหน่อยนะครับครูชูก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะระบายสีผ้าปาเต๊ะให้นักเรียนดูนะครับ แต่เดี๋ยวต้องตามครูชูไปที่ห้องศิลปะนะครับ ไปกันเลย มาแล้วครับ ถึงห้องศิลปะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาระบายสี ผ้าปาเต๊ะตามที่นักเรียน ขอมาให้ดูนะครับตามมาดูกันเลย
อ่าเริ่มแล้วนะครับ การระบายสีนะครับผ้าปาเต๊ะนะครับ ต้องบอกก่อนว่า นะครับจากตัวอย่างนะครับเป็นแค่ การวาดลวดลายที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก ผ้าปาเต๊ะเท่านั้นนะครับ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ผ้าปาเต๊ะจริงๆนะครับ เป็นการได้รับ แรงบันดาลใจนะครับในการ ออกแบบลวดลายนะครับมาจากผ้าปาเต๊ะนะครับ อ่าตอนนี้ครูชูกำลังลงสีเข้มนะครับอ่าสีเข้มเป็นสีแดงนะครับ ในวิดีโออาจจะดูเป็นสีส้มนะครับมัน หลอกตาเรานะครับอ่าเป็นสีแดงนะครับลงสีเข้มก่อนนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็ข้างในภาพเนี่ยนะครับไม่ต้องลงเข้มมากอ่าลงอ่อนๆครับลงเบาๆนะครับอ่า ไม่ต้องละเอียด เพราะว่าเดี๋ยวเราเราเนี่ย นะครับเราจะเอาสีอ่อนนะครับ มาลงทับอีกทีหนึ่งอ่าใช่ครับ ครูชูเลือกสีชมพูครับมาผสมกับสีแดงครับเพื่อจะให้มัน ไล่สีได้กลมกลืนกันนะครับ เอาสีอ่อนนะครับมาระบายทับนะครับ อ่าครูชุดเอาสีอ่อนสีชมพูนะครับมาระบายทับสีแดงเข้มนะครับ เพื่อให้สีมันผสมกันนะครับ อ่าระบายทับไปเลยครับ สีมันจะกลมกลืนกันนะครับเป็นเนื้อเดียวกันนะครับดูแล้วเหมือนการไล่สีนะครับเด็กๆชอบถามว่าครูชูใช้สีอะไรระบายนะครับ เราใช้สีชอล์กนะครับ นะครับสีชอล์กในการระบายนะครับ ครูชูใช้สีน้ำหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะครับ ใช้สีชอล์คครับ ระบายสีเขียวเข้มครับเหมือนเดิมครับข้างนอกเข้มๆครับข้างในก็ สบายๆครับอ่อนๆนะครับ จางๆสีกลางๆนะครับ ต่อไปก็เอาสีอ่อนครับสีเหลืองอ่อนนะครับมาระบายทับสีเขียวเข้มนะครับ เพื่อให้ สี มันผสมและกลมกลืนกันนะครับ สีชอล์กเนี่ยนะครับเป็นสีที่ใช้ผสมสีได้ง่ายมากเลยนะครับ เพียงแค่ระบายทับก็สามารถผสมสีได้แล้วนะครับ บางคน กังวลครับครูชูดผมระบายออกนอกกรอบครับระบายเข้าไปในเส้น ระบายเข้าไปในเส้นในรูปอื่นนะครับ มันจะเละไหมมันจะสวยไหมนะครับ ไม่ต้องกังวลครับครูชูดก็ไม่ได้ระบายเนียบขนาดนั้นนะครับก็ ระบายแบบ คร่าวๆนะครับเดี๋ยวเรามาระบายทับที่หลังได้ครับในจุดที่เราทำผิดพลาดนะครับ อ่า ต่อไปครับเราใช้สีเหลืองอ่อนนะครับ ระบายทับสีส้มเข้มนะครับ เพื่อให้สีผสมกันนะครับเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ระบายผิดพลาดไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาระบายทับที่หลังได้นะครับ ถ้านักเรียนสังเกตครูชุดก็ไม่ได้ระบายเนียบเท่าไหร่นะครับแค่ คร่าวๆนะอาอาจจะมี ออกนอกกรอบไปบ้างนะครับอา ออกนอกกรอบไปโดนสามเหลี่ยมอื่นไปโดนวงกลมอื่นบ้างนะครับแต่ว่า เดี๋ยวเรามาระบายทับได้ครับอ่าครูชุดเริ่มระบาย เก็บรายละเอียดข้างในแล้วนะครับเป็นสีม่วงนะครับกับสีขาวนะครับ สีขาวเนี่ยจะช่วยให้ สีที่เข้มเนี่ยจางลงได้นะครับอ่าครูชุดก็เอามาผสมกับสีม่วงนะครับกลายเป็นสีแบบพาสเทลนะครับอ่าดูแล้วมีความสว่างนะครับ ระบายไปเรื่อยๆครับสบายๆครับอ่าชิลๆนะครับ ครูชุดเป็นคนที่ชอบเรื่องของสีอยู่แล้วนะครับอ่าชอบศิลปะอยู่แล้วนะครับก็ ทำไปเรื่อยๆครับสบายๆครับ อ่า ทำไปก็มองหน้าต่างไปครับอ่ามองนกมองธรรมชาติมองต้นไม้นะครับมองน้ำตกนะครับ หน้าห้องครูชูดมีสวนของท่านจุกนะครับอ่าเป็นน้ำตกเล็กๆนะครับก็มองสบายๆครับทำไปเรื่อยๆหาน้ำหาสิ่งที่เราชอบนะครับมาจิบ มารับประทานนะครับ ครูชุดก็ หยิบน้ำนะมีน้ำนะครับ รับประทานไปด้วยทำไปด้วยนะครับสบายๆครับ เห็นไหมครับว่าครูชุดฉีก ฉีกกระดาษสีเหลืองครับเพราะว่าสีเหลืองครูชุดเนี่ยมันกุดแล้วครับ สีเหลืองครูชุดมันเริ่มกุดนะครับครูชุดก็เลยเอา มือเนี่ยนะครับฉีก ฉีกกระดาษตรงสีออกนะครับ เพื่อให้เราใช้ต่อได้นะครับใครที่รู้สึกว่าสีกุดนะครับ สามารถฉีกกระดาษ ตรงสีออกได้เลยนะครับแต่อย่าฉีกทั้งหมดนะ ฉีกครึ่งหนึ่งก็พอนะครับ เราจะได้จับระบายต่อได้นะครับ ไม่เปื้อนมือนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับคุณชุดเอาสีเหลืองเหมือนเดิมครับ มาระบายทับสีเขียวครับ เพื่อให้เกิดความสว่าง เกิดการไล่สีอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ อ่าเสร็จแล้วครับ ผ้าปาเต๊ะจากจินตนาการของครูชุดครับ
อ้าวนะครับ ก็ อย่างที่บอกกันนะครับว่าจะระบายสีผ้าปาเต๊ะให้ดูนะครับ ตอนนี้กูชูกำลัง ตัดเส้นอยู่นะนะครับ ใครที่วาดเสร็จแล้วนะครับ สามารถ ใช้ดินสอนะครับที่เข้มๆนะครับครูชูใช้ดินสอ อี อี นะครับในการตัดเส้นได้นะครับ ถ้าเราทำเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับนะครับ ส่วนใครที่เรียนออนไลน์ที่บ้านตลอดนะครับ ต้องส่งนะครับ ต้องส่งเลยนะครับอ่าส่วนคนที่เรียนที่โรงเรียนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาส่งกับครูแป้งครูหมวย หรือครูชูดที่โรงเรียนก็ได้นะครับ อ่า สำหรับสัปดาห์นี้ก็ตาม request ครับนักเรียนขอให้ระบายสีผ้าปาเต๊ะให้นะครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ต้องคอยติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บายบาย
เห็นปากกูด้วย
เฮ้ยครูผมยังกดอัด
เอาไปขึ้นห้องไปตัดคลิป
ผมยังกดอัดอยู่เลยในกล้องเฮ้ยมาในกล้อง